เอาละฮะ ก็พบกันอีกแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ppt Channel ก็อยู่กับรายการ FM The Series วันนี้เนี่ย ผมค่อนข้างจะทิ้งระยะห่างมาเยอะมากเลยนะ หลังจากที่ทำการซื้อขายตอนนั้นเนี่ย เกมล่าสุดนี่ผมเจอกับ อะไรอ่ะ น่าจะเจอกับนี่หรือเปล่า เจนัว นู้นนัดก่อนนู้นหลัง แล้วก็หลังจากซื้อขายเสร็จเนี่ย ผมก็พบกับ อาตาลันตา ชนะอาตาลันตาไป 7-0 ชนะบารี่ไป 3-1 เสมอกับยูเวนตุสใน football ถ้วยไป 1-1 ชนะนาโปลีในลีก 3-1 ชนะเฟเนบาเช่ในบอลยุโรป 4-1 กลับมาแพ้คิเอโว 1-2 แล้วก็ชนะเฟเนบาเช่ 1-0 ทำให้ผมเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาเจอกับลาซิโอ และเกมนี้เป็นเกม โคปาอิตาเลียในเกมที่ 2 กับยูเว่ผมก็ชนะ 1-0 ผม เล่นเพลินมากเลย ผมลืมอัด ผมลืมกดอัด ก็ ต้องขอกราบอภัยด้วย ก็เข้ารอบครับ เข้ารอบชิง ส่วนในเกมถัดมาเนี่ยก็ชนะโนวาร่าในบอลลีก 4-1 ชนะลาซิโอ 4-0 ในบอลยุโรป แพ้โบโลญญา 0-1 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปอีก 4-2 ในบอลยุโรปนัดที่ 2 ก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับแซงเอเตียน พอมาเล่นในลีกเนี่ย ผมก็แพ้ลาซิโอไป 0-1 เสมอเปตคาร่า 1-1 ในบอลยุโรปรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดแรกชนะแซงเอเตียนไป 4-0 ในบอลลีกชนะสปอร์ 7-0 แล้วก็เกมยุโรปเกมที่ 2 เปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียนไป 2-1 ทำให้เข้ารอบรองชนะเลิศพบกับอาร์เซนอล แล้วก็ในลีก ไปชนะฟิออเรนติน่า 3-0 ซึ่งนัดนี้ผมจะเจอกับยูเว่ ยูเวนตุสรองจ่าฝูง ตอนนี้แต้มในลีก ผมมี 73 แต้ม นำหน้ายูเวนตุสอันดับ 2 อยู่ 1 แต้ม แล้วก็จะแข่งเกมที่ 34 นัดนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมแพ้ นั่นแสดงว่าเสียหายมากครับ เสียหายมาก เพราะว่าเกมที่เหลือเนี่ย เกมที่เหลือในลีกผมจะต้องพบกับอินเตอร์มิลาน เอมโปลี โตริโน ซิตาเดล่า ถือว่าไม่หนักแต่มันมีเกมคั่นคือเกมยุโรป ซึ่งเป็นอาร์เซนอล ถ้าเกมนี้ผมแพ้เนี่ย นั่นแสดงว่าผมต้องเป็นที่2 แล้วเกมต่อไปเนี่ยผมต้องพักนักเตะ หรือต้องใช้ชุดผสม ซึ่ง ผมอาจจะเอาชนะอินเตอร์มิลานไม่ได้ เพราะว่าอินเตอร์มิลานอยู่อันดับ4 ก็ถือว่าไม่เลวไม่เลว แล้วก็เกมนี้ผมก็ต้องพักนักเตะอีก มันอาจจะเป็น2เกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ทำให้แต้มผมหลุดก็ได้ ถ้าผมแพ้นัดนี้ผมอาจจะหลุดแต้มใน2เกมนี้ ซึ่ง มันไม่เป็นผลดีครับถ้าผมแพ้ แล้วเกมกับ ส่วนเกมที่เหลือของยูเวนตุสเนี่ย เขาไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เพราะว่ายูเว่เนี่ยตกรอบไปหมดทุกถ้วยละ ทั้งบอลยุโรปก็ตกแล้ว บอลถ้วยก็ตกแล้ว บอล ก็เหลือแค่บอลลีก ซึ่งที่น่าจะเป็นรายการเดียวที่ยูเว่ยังมีลุ้น แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ ผมจะไม่มี ผู้เล่นตัวหลักอย่าง โรมันโยลี่ จิเมเนส ซึ่งเป็น2เซนเตอร์แบ็กตัวหลักของผมเลย แล้วก็สตูลาโร่ นี่ก็เป็นกองกลาง กัปเปียนี่ถือว่าเป็น ตัวทดแทนในกองในแดนหลังด้วย ซึ่งกองหลังตอนนี้ผมเหลือแค่ไม่กี่ตัว 3-4 ตัว ตัวสำรองก็แทบจะไม่มีละ แล้วก็ปีกขวาอย่างเจอราร์ดเดเลเฟลที่ผมใช้ในช่วงหลังๆเนี่ย ก็เจ็บยังไม่หายด้วย หนักครับหนักวันนี้หนักมาก ค่อนข้างจะจัดตัวผู้เล่นลำบาก แล้วก็ต้องการแต้มด้วย ส่วนในทีมของผมไม่ใช่ทีมของผมใน สถิติต่างๆ ตอนนี้เดนิเอลสเตอร์ริด ขึ้นมานำเป็นดาวซัลโวแล้ว เพราะว่ามันยิงผมไป2ลูกที่ผมแพ้คีโวเนี่ย ผมโดนมันยิง2ลูก ก็อันดับ2เป็นไอแซคของผมฤดูกาลนี้เอเดนฮาซาเล่นดีมาก เป็นตัวที่ซื้อมาแล้วคุ้มมาก ดูดิเรตติ้งรวม 8.0 น่ะ โอเคครับ ก็ สถิติต่างๆก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปจัดตัวผู้เล่นหน่อยละกัน จัดตัวผู้เล่นเลย อย่างดีครับที่เป็นเกม ในบ้าน แต่ก็ไม่แน่นะ ช่วงหลังๆนี้ฟอร์มของผมก็ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เกมเยือนดิ เกมเยือน เกมเยือนด้วย โอ้ นี่คือ กรรมการ ผู้ตัดสินคนนี้ โอ้โห ใบเหลืองเยอะมากเลย ผมว่าผมอาจจะมีใบเหลืองใบแดงอะเกมเนี้ย เพราะว่าผมเป็นทีมที่เสียใบเหลือง เยอะ มาก โอเค เหลือ2ตัวละ เซนเตอร์ผมเหลือ2ตัวที่มีในตอนนี้ ก็มี ตัวสำรองตัวหนึ่งน่าจะเป็นปีแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้าย ตัวนี้น่าจะเป็นแค่ ตัวสำรองวันนี้ยาโฮย่า ยาฮาย่าดิ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆ โกเมสเหรอ โกเมส ไม่เอา ไม่ใช้โกเมส โอเค อันนี้ยังไม่หายเจ็บเลย เดี๋ยวผมออกดีกว่า ก็แสดงว่าที่ใช้งานได้ตอนนี้ก็ไม่กี่คนนะ ตัวสำรองตอนนี้ก็ เหลืออยู่ประมาณ 8 คน โอ้โห มีเกมโปรแกรมแบบ โปรแกรมที่เหลือหนักมากด้วย รอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกผมต้องเจออาร์เซนอลอีก แล้วยังมีเกมขั้นอย่างเกมกับ อินเตอร์มิลานอีก โอ้โห ช่วงนี้แบบโปรแกรมหนามากอะ ถ้าผมพลาดนัดนี้ผมอาจจะพลาดถึงแชมป์เลยก็ได้ ว่าแมตช์นี้สำคัญมาก ต้องมีแต้มอะ อย่างน้อยต้อง1แต้มอะ ผมจะต้องมีแต้มในวันนี้ โอเค ช่วงหลังๆนี่ก็ ฟอร์มไม่ดีนะสำหรับ ฮิกัวอิน ของยูเว่ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ 90 นาทีนี่ ประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว โอเคครับ เกมเริ่มละ ทีมผมจะบุกจากซ้ายไปขวา เอเดนฮาซา จ่ายต่อมา ไอ้เนี่ย ไอ้ฟาจาโดอะไรเนี่ย มันเป็นดาวรุ่งของผม ผมเพิ่ง ดึงตัวกลับมาจากการยืม เพราะว่าผม ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อนักเตะเพิ่ม ผมได้มาแค่ตัวเดียว ในดีลของเบอร์นาร์เดชี่มันก็ล่ม แล้วก็ยังมาขายคาราเบียไปอีก ผมก็เลยต้องเอานักเตะกลับมาค่อนข้างเยอะ ไอแซค ดอน เซตนี่ปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ เตะมุมครับ นาทีที่6 ตอนนี้โควาซิชนี่ก็เล่นดีนะ หลังๆมานี่ยิงไปแล้ว8-9 ประตูละ ทุกรายการ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ในตำแหน่ง กองกลาง ถึงแม้จะยังไม่ถึงกับระดับที่อาเซนซิโอทำไว้ แต่ว่าก็ถือว่าเล่นโอเค ปีแรกก็ทำได้ดีอยู่ แต่ยังไม่ถึงกับคุ้มค่าตัว 45 ล้าน ที่เสียไป แต่ที่คุ้มมากนี่จะเป็นฮาซานี่แหละ 50 ล้านนี่ไม่เสียดายเลย เล่นดีอะเล่นดีมาก แอสซิสต์มียิงได้ ทำเกมได้แบบเป็นส่วนสำคัญในเกมรุกอะ เอเดนฮาซา ยิง เรียบร้อยครับ โซมานี่ ตัวนี้นี่อายุแค่ 16 ปี น่าจับตามองมาก โซมานี่ ก็เป็นกองกลางที่เล่นปีกได้ด้วยแหละ ผมชอบกลางรับก็ได้ เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ ถึงแม้อายุยังน้อยแต่เล่นเกินตัวมากอะ เล่นเกินตัวมาก โอเคครับนำแล้วตอนนี้ 1-0 เอาละ โปปาลาโต้นี่ก็เล่นดีเด็กเก่ายูเว่ด้วย เล่นดีมาก ก็ ต่อให้เล่นไม่ดียังไงก็ต้องลงอ่ะ เพราะว่าเป็นแบ็คขวา ตัวเดียวที่มีในตอนนี้แล้วแหละ แต่มีตัวทดแทนอย่างเจมิเนสก็เล่นได้ แต่ว่าผมใช้เป็นเซนเตอร์ไง แล้วก็มีไอเนี่ย เดไลท์อะไรเนี่ย ก็พอเล่นได้ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่นัดแล้วล่ะ อีกประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็จะปิดฤดูกาลละ สำหรับฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ก็จบฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีบอลยุโรปด้วย บอล ยูโร ไม่ใช่บอลยุโรปเดี๋ยวบอลยูโร ผมว่าน่าจะมี นักเตะ เกิดใหม่หลายๆคนเลยแหละ ไม่ใช่นักเตะเกิดใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ นักเตะที่ แจ้งเกิดในรายการนี้หลายคนเลย อย่างดาวรุ่งในทีมผมเนี่ย ทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีค่าเฉลี่ยอายุของนักเตะต่ำที่สุดในลีก อายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22-23 ปีประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้ อายุเฉลี่ยนี่คือเฉลี่ยทั้งทีมนะ อายุประมาณ 22-23 ปีอะ สุดยอดมาก เพราะผมใช้ดาวรุ่งไง อย่าง ดอนนารุม่าผมก็อายุยังน้อย ที่อายุยังน้อยก็มีดอนนารุม่า อายุที่ยังไม่ถึง 23 ปีเนี่ยเยอะเลย ยาโฮย่า แบ็กซ้าย แบ็กขวา โปโปโลโต้นี่ก็ใช่ 19 ปี แล้วก็กองหน้าอย่างไอแซคก็อายุแค่ 20 ปี อย่าง โอ้ หลายคนอะหลายคนเลยอะ ในสนามตอนเนี้ย อายุน้อยมากนะ หลายคนเนี่ยอายุน้อยมาก บางคนอายุยังไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำ นี่แหละ เราต้องวางรากฐานจากเด็กที่อายุน้อยๆนี่แหละ ให้เล่นไปเรื่อยๆ จะได้แบบ เข้าขากันไงแบบมีความรู้ใจกัน ฮาซาไหลกลับมา โควาซิชไหล อู้ลูกนี้ไม่ออฟไซด์ด้วย โอ้โห แต่ว่าล้ำไปแล้ว นึกว่าไม่ล้ำหน้า กำลังจะหมดครึ่งเวลาแรกครับ โอเคนำอยู่ 1-0 พอใจนะ ครึ่งแรก ข้างนอกอาจจะมีเสียงลึกกึกกักกึกกักหน่อยหนึ่งนะ เขากำลังทำอะไรไม่รู้ ต้องขออภัยด้วย ก็ เล่นได้ ก็ถือว่ายัง เล่นไม่ถึงมาตรฐานของทีมผมอะตอนเนี้ย แต่ก็ อย่างที่ว่าแหละครับ มันเจอกับทีมอย่างยูเวนตุส แล้วก็ในนัดเยือนด้วย แล้วก็ผู้เล่นหลายคนเนี่ย ติดโทษแบนบาดเจ็บอะไรเงี้ย ก็เลย ผล ไม่ใช่ผลดิ รูปเกมเลยออกมาดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แปลกนะ ทีมผมเนี่ย เกมไหนที่บทจะยิงอ่ะ ยิงเยอะเลย แต่วันไหนที่ไม่ยิงอ่ะ คือแทบจะไม่ยิงเลยอ่ะ แปลก บอลผีเข้าผีออก ก็เดี๋ยวเอาไอ้แซกออกหน่อยแล้วกัน เริ่มเหนื่อยแล้ว แล้วก็เล่นไม่ดีด้วย ที่จริงอ่ะ ผมอาจจะแก้ไม่ตรงจุดก็ได้ ที่กองหน้าผมเล่นไม่ดีอ่ะ ผมว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากกองกลางก็ได้ บอลมันไม่ไปถึงกองหน้า มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของกองหน้าเสมอไปก็ได้ แต่คือผมไม่รู้ไง มันมีแต่ตัวหนังสือเนี่ย ผมก็ไม่รู้อ่ะ โอเค ผมเปลี่ยนตามตำแหน่งเลย แท็กติกอะไร ยังไม่ต้อง โอเค สั่งหน่อยแล้วกัน ทำไมแบบ ดูเงียบๆ ดูเงียบๆ 75 นาทีผ่านครับ ตอนนี้ยัง สกอร์ก็ยัง 1-0 อยู่ ไม่ค่อยมีจังหวะให้ลุ้นประตูเลยนะ น้อยมากอะ แต่ก็ดีครับ ดีหมดเวลาไวๆยิ่งดี เราเสียได้อีกแค่ประตู แต่เราอย่าถึงแพ้ ห้ามแพ้ เดี๋ยวดูช็อตนี้ก่อน ถ้าช็อตนี้ไม่ได้เดี๋ยวผม ยังไง โอเค ช็อตนี้ผ่านละ เปลี่ยนแท็กติกเลยแล้วกัน แต่ว่าหลังเราไม่เหลือแล้ว หลังไม่เหลือแล้ว ผมกะว่าจะใส่กองหลังไปอีก สักตัว โอเคครับ เรารับแล้ว ตั้งรับแล้วไม่ต้องบุกแล้ว ทิ้งเอ็มไบเนียงไว้คนเดียวพอ รักษาสกอร์ตอนนี้ไม่ต้องการที่จะ ไม่ต้องการประตูเพิ่มละ แต่ไม่ต้องการเสียประตู ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ห้ามเสีย ถ้าเสียนั้นก็เสมอ ดีไม่ดีอาจจะไหลถึงแพ้เลย เพราะฉะนั้นต้องรัดกุมมากๆ ตัดบอลได้ครับ บนเวนตูล่าจ่ายมา เอ็มไบเนียง เนียง คืนดิ จ่ายดิ ฮาซา ไม่ต้องถ่วงเวลาไว้ ไม่ต้องรีบ ดี ดีมาก อุ้ย ลูกนี้ลุ้นถึงประตูได้เลยนะเนี่ย หัวสิทธิ์ เวนตูล่า เอเดนอาซา ยิง มันบอลมัน ทิศทางมันไม่ได้อะ อีกอย่างมันเบาด้วย เชดนี่ก็ปัดทิ้งเข้าไป เตะมุมครับ เหลืออีก3นาทีก่อนทดเจ็บ จากโบเวนตูล่า ตัวนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ปีนี้เล่นไม่ดีด้วย 30 31 แล้ว ปีนี้เริ่มฟอร์ม drop ลงไปมากแบบฮวบเลย drop ฮวบอะ ตกฮวบเลยฟอร์มแบบ ฤดูกาลก่อนนี่เป็นตัวหลัก พอมาฤดูกาลนี้นี่แบบฟอร์มแบบ <laughs> ฟ้ากับเหวอะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ เล่นไม่ดีเลย แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ดีกว่ารุ่นน้องหลายๆคนอยู่ แต่แค่ฟอร์มมันตกลงเยอะแค่นั้นเอง ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะอีก 30 วินาทีสุดท้าย น่าจะเก็บ 3 แต้มได้ในวันนี้ แล้วก็ทิ้งห่างยูเว่ไปเป็น 4 แต้ม น่าจะเล่นสบายขึ้น แสดงว่าเกมหน้าผม พลาดได้ ผมพลาดได้อีก1เกมอะ พูดง่ายๆผมพลาดได้อีก1เกม น่าจะสบายขึ้นในการจัดตัวผู้เล่น เกมที่ต้องพักนักเตะบ้างเงี้ย น่าจะจัดตัวง่าย ก็ไม่ต้องมากังวล เพราะว่าเราพลาดได้อีก1เกมเราอาจจะปล่อยได้ไง แล้วก็ไปลุ้นเอาเกมยุโรป โอเคครับ ปีนี้ผมมีลุ้นทริปเปิลแชมป์เลยนะ 3 ถ้วยนี่เหนือทุกถ้วย โอเค จบไปครับ ตอนนี้ตารางคะแนนล่าสุด แข่งทั้งหมด 34 นัดทุกทีมละ ผมก็นำเป็นจ่าฝูง มี 76 แต้ม นำยูเวนตุสอันดับ 2 อยู่ 4 แต้มเนี่ย ผมว่าไอ้คีเอโวที่มันดีได้ทุกวันเนี้ย มันมาจากไอ้นี่ <laughs> สเตอร์ลิดเนี่ย โอ้โหแบบ มันมาเปลี่ยนทุกอย่างอะยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลยิง 19 ประตูอะ แบบเอามาแล้วพีคอะ โอ้โห สุดยอดมาก พาแบบทีมเล็กๆอย่างคีเอโวเนี่ย อยู่อันดับ 3อะ แล้วก็ส่วนท้ายตารางครับ ตอนนี้สปอร์ โซนตกชั้นก็มีสปอร์ ซิตาเดล่า บาลี่ ยังอยู่ในโซนตกชั้น ทีมที่ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นก็ อย่างอูดิเนเซ่ เอมโปลี โนวาล่าเนี่ย ทีมที่ดีหน่อยก็น่าจะเป็นเจนัว โตริโน อตาลันตา พวกนี้น่าจะดีหน่อย น่าจะไม่ตก แต่ในทฤษฎีเป็นไปได้ แต่ ในทางปฏิบัติเนี่ย ก็ถือว่า ลำบาก ที่จะตก ผมว่าไม่น่าจะพลาด จบไปแล้วเกมนี้ โอเคฮะ โอ้ดูดิทีมผมมาเหลือง 5 ใบเลย เล่นดีเล่นดีวันนี้ก็ถือว่าโอเค มันเป็นการแสดงออก โอเค อ๋อผมมีสิทธิ์ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่า แชมเปี้ยนคัพด้วยก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละ แต่นี้มันเขียนนะ แชมเปี้ยนคัพยูโรเปียนแชมเปี้ยนคัพ ก็จัดสรรงบประมาณให้ผมอีกละ โอ้ ตอนนี้ตังค์ผมมีเยอะละ ดูดิ เพดานซื้อตัวนักเตะของผมอะสูงสุด 93 ล้านอะ ตอนเนี้ย ถือว่า เป็นงบที่ค่อนข้างจะเยอะเลย จากการที่ผมสะสมมาในช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมาจากการขายแอนเดอร์สันนั่นแหละ แล้วผมไม่ได้ซื้อใครเพิ่ม ซื้อมาตัวเดียวเอง คาตาดีเนี่ย ซื้อตัวเดียว โอเคฮะ วันนี้ก็เก็บ 3 แต้มสำคัญ ส่วนเกมที่เหลือ ก็อีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าผมเข้าชิง ก็อีกไม่เกิน 8 เกมอ่ะ ก็จะจบซีซั่นละ วันนี้ก็ 3 แต้มสำเร็จสำคัญเป้าหมายลุล่วง คลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือกดแชร์ก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ